สวัสดีนะครับพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับเด้อ นะครับอ่ะสถานการณ์เปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้ผมได้โทรไปถามอ้ายนะครับ ขายงัวนำกันอยู่ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ ซึ่งมื้อนี้วันศุกร์นะครับนะ อ่านายฮ้อยนะครับนะพ่อค้านะครับ กลับลำนะครับ แทบไม่ทันพี่น้องนะครับกลับลำนะครับ เอางัวอ้วนไปพี่น้องนะบ่ได้ขายเลยนะครับนะ เวียดนามเหลืออยู่สองสามคนนะครับนะ เวียดนามเหลืออยู่สองสามคนพี่น้องนะครับ แล้วก็ อ่ากัมพูชากัมพูชาเหลืออยู่สองสามคนนี่กันนะครับนะสองสามคน ซึ่งกัมพูชาเนี่ย อ่าได้ตัดสินใจเลยได้พี่น้องตัดสินใจอ่าบ่ให้วัวไทยข้ามนะครับนะ ข้ามแดนไปกัมพูชานะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเอาไปพักไว้ก่อนนะครับน่าจะมีหม่องพักนะครับนะ ว่า ด้วยเหตุผลนี่บ่แน่ใจกันนะครับนะแต่ก็เข้าอยู่ สองสาม คนกัมพูชานะครับแล้วก็เวียดนาม สองสาม คนนะครับถึงน้อยมากพี่น้องนะครับนะ อ้ายเล่านะครับ ก็จะเอางัวอ้วนนะครับงัวอ้วน มาเปลี่ยนเป็นวัวผู้แล้วนะครับนะ เอาวัวอ้วนนะครับมาเปลี่ยนเป็นวัวผู้แล้วนะครับนะ ซึ่งวัวอ้วนบ่ได้ขายพี่น้องนะครับขายกันราคาต่ำนะครับนะ ซึ่งจะเอามาเปลี่ยนเป็นวัวผู้นะครับจะได้ราคาดีกว่าโอกาสจะได้ขายก็สูงกว่านะครับนะ ซึ่งวัวผู้มานะครับนะวัวผู้มานะครับ ขายง่ายกว่าวัวอ้วนนะครับขายง่ายกว่าควายนะครับนะ จึงต้องยอมรับเลยเด้อพี่น้องว่าวัวอ้วน แล้วก็ควายนี่คือเวียดนามซื้อนะครับนะเวียดนามซื้อ ที่นี่เวียดนามเหลืออยู่ สองสาม เจ้านะครับพี่น้องนะ นายฮ้อยก็ต้องเปลี่ยนนะครับสถานการณ์เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับเป็นวัวผู้นะครับ วัวผู้อย่างน้อยๆร้อย ห้าพันถึงหมื่นหมื่นสองหรือหมื่นสี่นี่แหละนะครับนะ เอาเอาแยกเป็นสองสองสองอ่ากรณีดีกว่า นะครับห้าพันถึงหมื่นหนึ่งนี่ก็ เป็นงัวไทยขี้แกนงัวลาบก้อยครับเป็นงัวในงานบุญนะครับได้ขายอยู่นะครับนะบุญบั้งไฟนะครับเด้อ นี่เอาประเภทได้ขายนะครับนะ แล้วก็ถ้าเป็นหมื่นสองถึงหมื่นสี่นี่จะเป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับนะ เราสิซื้อหล่อๆนะครับนี่คือร้อยเลี้ยงนะครับร้อยเลี้ยงซื้อนะครับ ร้อยเลี้ยงซื้อนะครับนายฮ้อยก็จะหาแบบนี้นะครับนะ นี่ก็วัวผู้นะครับผู้หล่อๆแบบใช้งานได้นะครับก็จะมีแน่นะครับนะ สองหมื่นกว่านะครับนะ นี่ก็สิพอได้ขายวัวผู้นะครับนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบุญบั้งไฟอยู่นะครับนะ งัวผู้งัวไทยขี้แกนนี่สิพอได้ขายนะครับแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับนะพอได้ขาย สรุปแล้วงัวผู้นะครับมีโอกาสได้ขายกว่านะครับงัวอ้วนนะครับแล้วก็ควายนะครับนะ เพราะว่างัวอ้วนกับควายนี่เวียดนามซื้อนะครับนะเวียดนามซื้อเวียดนาม ลดน้อยถอยลงนะครับสถานการณ์เปลี่ยนแล้วก็นายฮ้อยก็ต้องปรับตัวแหละครับนะต้องปรับตัว ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์พี่น้องนะครับยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมนะครับนะช่วงอ่า เนี่ยพฤษภาเนี่ยครับพฤษภานะครับนะ ขออภัยพี่น้องเด้ออยู่ไกลถนนหนทาง ช่วงพฤษภานี่เปิดเทอมนะครับนะคนจะเทขายวัวนะครับนะยิ่งราคา ที่ทำให้ถอยลงนะครับถอยลงนะครับนะถอยลง นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะครับนะ คนเทขายหลายพี่น้องราคาก็ถอยลงคนซื้อก็น้อยนะครับนะ ทำให้ราคาถอยลงนะครับนะ โทร ไปอ่ะให้นายฮ้อยมาเบิ่งงัวเบิ่งหยังสี่หาสายก็บ่ค่อยอยากมานะครับช่วงนี้ เพราะว่า ซื้อมาแล้วมันขายบ่ได้นะครับนะซื้อมาขายบ่ได้เขาก็บ่ค่อยอยากมานะครับนะ เขาจะเลือกวัวนำซ้ำนะครับนะ งัวอ้วนเขาก็จะ drop ลงนะพี่น้องนะชาโลเล่อ้วนมื้อนี้ drop ลงนะครับนะผู้เมียมื้อนี้ drop ลงนะครับ ควายมื้อนี้เขาจะ drop ลงนะครับนะเขาจะซื้อ น้อยลงนะครับนะ ซื้อน้อยหรือบ่บ่ค่อยอยากซื้อนะครับนะ ซื้อมาก็เอามาขายในตลาดบ่ได้นะครับนะ เพราะว่าคนซื้อเขา อาจชะลอนะครับชะลอการซื้อนะครับ หรือบางเจ้าก็หยุดไปก่อนนะครับนะ พักไปก่อนนะครับชั่วคราวนะครับเบิ่งสถานการณ์ก่อนจังซี่นะครับนะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้องนะครับนะ เฮาก็ปรับตัวนะครับบ่ว่าสิเป็นพ่อค้าหรือว่าสิเป็น ล่อเลี้ยงก็ต้องปรับตัวนะครับนะ จากที่ซื้องัวจ่อยงัวโครงนะครับมาขุน ให้อ้วนขายให้เวียดเฮาก็ต้องปรับนะพี่น้องต้องหาซื้องัวรอยใดที่ขายได้นะครับนะงัวผู้นะครับนะงัวผู้ ผู้เป็นงัวลาบก้อยนะครับนะงัวลาบก้อยตามเทศกาลยังพอได้ขายอยู่ นะครับ แต่นะครับเออแต่พี่น้องเออโรคระบาดนะครับแอนแทรกเนี่ย คนก็จะกินเนื้อน้อยลงอยู่ในบัดนี้โอ้นะครับนะ คนก็จะบริโภคเนื้อน้อยลงนะครับนะบ่ฮู้ว่างัวไทยขี้แกนก็ยัง จะดีบ่นะครับนะเพราะเห็นเห็นข่าวหลายช่องนะครับนะเห็นข่าวหลายช่อง นะครับเคียงเนื้อนี่บ่นโอดโอนโอดครวญนะครับนะ ยอดขายน้อยลงนะครับนะยอดขายเนื้อวัวน้อยลงนะครับนะ จากเหตุการณ์นี่แหละครับนะหลายๆคนรู้ดีนะครับอ่ะก็ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนไปพี่น้องนะครับค่อย พี่น้องที่เป็นนายฮ้อยที่เข้าตลาดค่อยสังเกตเบิ่งนะครับรอยใดได้ขายบ่ได้ขายก็ค่อย อ่า สังเกตเบิ่งกันแล้วกันนะครับนั่นแหละก็ค่อยมาปรับ ใส่เอานะครับซื้อให้น้อยลงนะครับแล้วก็หาซื้อรอยใดที่พอได้ขายนะครับนะ ค่อยประคองประคองไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับประคองประคองไปก่อน นะชาวบ้านเขาก็เลี้ยงเลี้ยง อ่าไปก่อนพี่น้องนะสถานการณ์คาดว่าจะ ดีขึ้นนะครับนะเพราะว่าบ่มี บ่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับนะบางเช้าก็เข้าไปเช็คก็ยังมันมีเพิ่มขึ้นนะครับนะ นะ โรคก็บ่ได้ลามออกไปไกลแฮงนะครับนะ อยู่เฉพาะในพื้นที่ของมุกดาหารเล็กๆนะครับนะ คิดว่าสถานการณ์ก็จะดีวันดีขึ้นนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับนะ ก็ขอให้เป็นจั่งซั้นนะครับนะ เพราะว่าทุกอย่างก็ขอให้มาแบบปกตินะครับนะ เพราะว่าหันกำลังสิพอได้ซื้อขายกันนะครับ งัวอ้วนนะครับ งัวอ้วน งัวขุนนะครับ เวียดนามซื้อ กัมพูชาซื้อจั่งซี้ครับ งัวหมันแดงๆจั่งซี้ครับนะ แม้กระทั่งงัวผู้มาเลหมื่นถึงหมื่นสามจั่งซี้นะครับนะ ลาวจั่งซี้ ลาวก็ซื้อนะครับนะ เดี๋ยวนี้ลาวซื้อทุกร้อยซ้ำนะครับนะ เออ ขอให้เหตุการณ์ปกติเร็วๆนะพี่น้องเนาะนะ เราก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ฐานะคนทำคลิปก็แล้วกันนะครับ นี่คือเป็นแนวโน้มนะครับ เป็นแนวโน้ม เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับนะ ก็ขอให้ประคองประคองมาก่อนนะครับนะ ขอให้แต่พี่น้องในตลาดเนี่ยฮู้ฮู้อยู่ดอกนะครับนะ เพราะว่างัวใดได้ขายเพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็ขายอยู่หั่นนะครับ ถ้าเกิดเพิ่นสิเบิ่งกันก่อนนี่พี่น้อง เพิ่นสิเบิ่งคนซื้อก่อนนะครับ แต่บ่มีคนซื้อเพิ่นก็บ่ซื้อนะครับนะ เพิ่นก็บ่ซื้อ เพิ่นก็ขายเท่าที่เพิ่นมีนะครับนะ เออ ผมก็เข้าตลาดผมก็พอรู้นะครับนะ เพิ่นก็สิเบิ่งคนซื้อก่อน ถ้าคนซื้อมี คนซื้อรายใดเพิ่นก็ซื้อรายนั้นแล้วไปท่าขายนะครับนะ ถ้าคนซื้อบ่มีนะครับ เพิ่นก็ขายเท่าที่เพิ่นมีนะครับนะ ขายเท่าที่เพิ่นหาเข้ามาได้นะครับนะ เออ นี่คือเป็นวิถีของพ่อค้าของนายฮ้อยในตลาดนะครับนะ พูดถึงในตลาดนะ ถ่ายคลิปนี่ก็เพื่อเป็นแนวทางครับ นิดๆหน่อยๆนะครับนะ ก็ลงนะครับ ผมเข้าผมอยากกันจังวัน น่าจะได้เข้าตอนเช้านะครับ วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นนะครับนะ อาจจะไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งราคาแหน่นะครับนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อ่า ถ่ายคลิปแล้ว สวัสดีครับ